ดอ่ะ แล้วอยู่ๆเราก็ต้องบอกว่าเฮ้ยนายนุสรณ์
เราไม่ยอมนายแล้ว
นายไม่ได้ไปต่อกับเราอะเรานายไม่ได้ไปต่อกับเราแล้วอ่ะนาย
อืม
เราขอบคุณมากนะสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่นายเคยทำให้สโมสรแห่งนี้มา
<laughs>
เนี่ยคนเนี้ยเคยส่งผมไปคุย เนี่ย
อ๋อ
ผมจำได้ผมเคยคุยตั้งแต่อยู่คนหนึ่ง แต่พี่เตี้ยจำไม่ได้หรอกว่าใคร
อืม ช่างมันเถอะข้ามหัวข้อนี้ไป
ว่าเป็นนักเตะต่างชาติเนี่ย ฮะไม่ใช่ก็แค่พูดให้ฟังว่าแบบเฮ้ยมันเขาเรียกว่า hard talk อะมันยากอะเราต้องแบบเหมือนเราผูกพันกับเขามาแบบโอ้ยเราชนะเราวิ่งกอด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 คอกันนู่นนี่นั่นวันใดวันหนึ่งมาต้นไปบอกนี่ซิว่าเราไม่ต่อสัญญาโอ้โหพี่ท็อปเอ้ย
อืม มัน ก็นี่ไงถึงบอกบางทีอาชีพของการเป็นเอเย่นเนี่ย
มืออาชีพมืออาชีพ
มันก็สำคัญ มืออาชีพต้องมี
มืออาชีพ
ทำยังไง ถามว่าโอเค
อืม
เดี๋ยวนี้มันเลยกลายเป็นว่าความผูกพันที่มันแน่นแฟ้นเหมือนแต่ก่อนไม่มีไงมันมีคนกลางไอ้คนกลางมาคั่นไว้
อืม
อืม
อ่าอ่าอ่า
ถูกไหม จะคุยก็
เออ
พี่เดี๋ยวคุยกับเอเย่นผมดีกว่า
เอ้ยนี่มีน้องรักคนหนึ่งเคยพูดใส่สะสมด้วย พี่ท็อปมีน้องรักคนหนึ่งเลยเออพี่ครับตอนนี้ไม่สะดวกครับพี่มีอะไรพี่คุยกับเอเย่นต์ผมแล้วกัน
อืม คุยเรื่องอื่นปะ คุย คุยเรื่องลิเวอร์พูลดีกว่า
<laughs>
ลิเวอร์พูลลิเวอร์พูล
อ่า เออพูดถึงเงิน
ลิเวอร์พูลก็ผมว่าตลกอ่ะ ผมว่าไอ้เรื่องไอ้รถบัสเนี่ยผมว่าโอ้คนก็ไปเล่นกันเกินเหตุโอ้
อ๋อไม่อย่าไม่เอาไม่อย่า ช่างมันเถอะช่างมันเถอะ เอาเรื่องตัวเน้นๆก่อนว่าตอนนี้ที่เช็คเนี่ยลิเวอร์พูลสำหรับพรุ่งนี้
เออ
คาดว่าจะลงสนามแบบไหนสำหรับแฟนบอล
อืม
อย่างต้นที่ติดตามลิเวอร์พูลเนี่ย
ก็4-3-3เหมือนเดิมพี่แต่ว่าก็อย่างที่บอกครับว่าก็อย่างพวกที่มาทีหลังอ่ะอย่างพวกที่บินมาสมทบที่ไม่ได้บินมาพร้อมกับ กับที่บินมาจากลิเวอร์พูลเลยเนี่ยชุดใหญ่อย่างว่า
ชุดใหญ่ อ่า
อย่างซาร่าเนี่ยผมว่าไม่ได้11คนแรกแน่ๆเวลาไม่รู้จะได้ลงไปเหยียบสนามหรือเปล่าอาจจะแค่มาวิ่งรอบสนามโชว์ หรือ warming up โชว์แค่นั้นเองเพราะว่า คืออย่างพี่เตี้ยบอกสภาพร่างกายทุกคนอ่ะได้ไม่ได้แต่ว่าก็ต้องอยู่ที่ว่า เขาคงต้องเช็คเบื้องต้นแหละว่ามันจะมีวิธีการเช็คใช่ไหมพี่เตี้ยว่าแบบระดับการความฟิตของแต่ละนักเตะแต่ละคนเนี่ยเฮ้ยมันอยู่ระดับไหนอยู่แล้วเขาจะมีเกณฑ์มาตรฐานวัดของเขาอยู่ ก็ผมว่าอย่างที่
มันก็อยู่ที่ ส่วนหนึ่งมันจะอาจจะมีเรื่องของข้อตกลง ผมไม่แน่ใจว่าพี่วินิตเนี่ย
อืม
ไปทำกับลิเวอร์พูลกับแมนยูยังไงบ้างว่า เอาละเงื่อนไขก็คืออย่างลิเวอร์พูลเนี่ยเฮ้ย อยากให้ทุกคนลงสนามไหม ลงสนามจริงแต่แบบไหนไม่รู้แต่ขอให้ลง
อืม ครับ อืม
ถูกไหม
อืมอืม
ครับ
มาปรากฏตัวเหมือน เหมือนตอนไหนอะตอนที่เรอัลมาดริดมาได้ไงอะที่ ฟิโก้กับใครวิ่งรอบสนามแล้วก็ไม่ได้เล่นแล้วก็ไปจบ
อืม
อืมอ่าอ่าอ่า
ก็มีเพราะว่าทีมแบบเนี้ยบางทีไปบังคับเขาไม่ได้เพราะว่าแผนเนี่ย เขาวางไว้แล้ว
ใช่
ครับใช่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 
ว่าไอเนี่ยควรจะต้องอยู่ขนาดนี้นะเดี๋ยวมันบาดเจ็บตอนนี้ขึ้นมาเนี่ยงานมันจะงอกในระยะยาวอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ใช่ครับ
ซึ่ง
อืม
ตรงนี้มันให้ความสำคัญพอสมควรเลยว่า ถ้าข้อตกลงมัน cover อยู่ ก็ต้องแอบกระซิบว่าเฮ้ยมึงลงไปก็ระวังตัว
อืม
ไม่ต้อง sprint อะไรมากดูแล้วจริงๆแล้วจริงๆมันก็มีเช็คแหละว่าโอเคพอไปเล่นสักพักหนึ่งชีพจรมันลดช้าเนี่ย
อ่า
มันมีอยู่แล้วเพราะว่าตัว GPS ตัวเรื่องของไอ้
เอาต้องใส่ไว้อยู่แล้วอืม
ใส่อยู่แล้วนะครับแล้วก็ heart rate เท่าไหร่ แล้วดูแล้วโอ้สภาพนี้ไม่ได้แล้วมันลงไม่ไหวแล้วก็ต้องเอาออก มันมีอยู่แล้วครับ
อืมอืม
เขาก็เช็ค real time อยู่แล้ว
เออ
เพราะฉะนั้นตรงนั้นไม่ต้องห่วง
แต่ผมว่า ระดับพี่วินิตนะผมว่านะ ขอเลย ผมว่าขอไว้แล้วด้วยขอชุดใหญ่เน้นๆลงสนามไปก่อน20 นาทีเอาออกอะไรอย่างนี้
ใช่มันก็คงต้อง อย่างนั้นแหละอาจจะผม
ผมว่าระดับพี่วินิตเนี่ยต้องคุยแบบนี้แหละระ
ว่าจริงๆแล้วตามมารยาทอะตามมารยาทจริงๆที่แฟนบอล
ดับแกคุยเนี่ย
ต้องการเนี่ยผมว่าอย่างน้อย45 นาทีถึง1 ชั่วโมงสำหรับชุดใหญ่ แต่ก็อาจจะมากไปด้วยซ้ำไปสำหรับการเตรียมทีมขนาดนี้นะ
อืม อืม
ตามแผนผมเนี่ยพรุ่งนี้นะผมดูครึ่งชั่วโมงผมกลับก่อนแล้ว
นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้ไม่เดี๋ยวรถติดเดี๋ยวรถติดเดี๋ยวรถติด
เสียดายป่ะ
ผม
อ๋อ
เดี๋ยวรถติด ว่าผมต้องเป็นคนนอนตั้งแต่3
ไม่รู้
ทุ่มไง
ผมฝากไว้เลยว่าพรุ่งนี้ก็ต้องทำใจอย่างเดียว <laughs> เขาให้ดูเท่าไหร่ก็ดูเท่านั้นไปเถอะ <laughs> อย่าคิดมาก
ผมว่า
ใช่
เอาแค่ว่า
จริงๆแฟนแมนยูแบบแฟนลิเวอร์พูลเนี่ยเขาคง happy แล้วล่ะ
อ่า
ที่
เอาจริงพี่จริงจริงจริง
บรรยากาศแบบเนี้ย
ให้ได้บรรยากาศพอแล้ว
มัน บรรยากาศแบบแดงเดือดเนี่ย มีใครคิดบ้างหรอว่ามันจะเกิดในเมืองไทย
อ่า
อืม
ถูกไหมเอาแค่นั้นก่อน ก็ต้องชมทั้งคุณวินิตแล้วก็ใครนะที่สปอนเซอร์หลักคุณท็อปล่ะชื่ออะไร ที่
มีท็อปของตัว Exchange ด้วย
ครับ
นั่นแหละ
แล้วก็หลายๆคนอือฮึ
คอย
ก็ถือว่ามาช่วยกันให้มัน จะบอกว่าส่วนตัวทั้งสองคนนะชอบฟุตบอลอยู่แล้วมันก็เหมือนทำ
อืม
ครับ
สนองนี้ตัวเองเนี่ย ทำให้โลกมันจำอ่ะใช้คำนี้เลยนะทำให้โลกจำว่าครั้งหนึ่งเนี่ย แมนยูลิเวอร์พูลมาเตะแดงเดือดที่เมืองไทยอ่ะ เขาเป็นคนจัด ซึ่ง
อืม
จำแล้วล่ะพี่ตอนนี้ก็จำหมดแล้วแหละจำได้จำแล้ว
มันก็เกิดยากนะ
story มันเยอะจัด
แต่ถือก็ไม่เยอะนะมันไม่เท่าไหร่นะ
ก็โอเคโอเคโอเค
ไม่ได้เยอะหรอกไม่ได้เยอะแบบชนิดแบบ นะครับ
อืม
ลิเวอร์พูลเอง
ไม่หรอกมันยุคปัจจุบันด้วยไงยุคโซเชียลปัจจุบันด้วยไงมันก็เลยดูมีเรื่องเยอะหน่อยแค่นั้นเอง จริงๆแล้วอาจจะแบบที่พี่เตี้ยบอกอะมันก็ไม่ได้แบบเยอะอะไรมากถ้าบางคนก็ไม่ได้ตามทุกช่องทางมากไงอะไรเงี้ย แต่ว่าผมว่าแฟนทั้งสองทีมก็ happy ดี
เอาผมถาม ต้นดีกว่าว่า
ครับ
ดาวรุ่ง ที่ตอนเนี้ย ที่ต้นคิดว่า น่าจะลงสำหรับเกมพรุ่งนี้แล้วก็ มีโอกาสที่จะติดทีมชุดใหญ่อะมีใคร บอกให้เพื่อนๆได้ฟังเผื่อไว้ว่าเฮ้ย อ่ะหลุดจากไอเนี่ยมันจะเป็นไอ้คนนี้นะมันมีจ่ออยู่ อย่างเงี้ยมีไหม
อืมลิเวอร์พูลยากพี่ลิเวอร์พูลยากยากเลยอะ ถ้าไม่นับ ถ้าพี่บอกว่า จะเฉิดฉายขึ้นมาติดชุดใหญ่ได้ใช่ไหมก็คือถ้าอย่างนั้นก็จะต้องไม่นับเคอร์ติสโจนกับฮาวิเอเลียตไงเพราะว่าเขา
อ่า
ไอ้นี่มันเกินไปแล้วมันเกินแล้วไง
ติดไปอยู่ อ่ะใช่ไงเกินไปแล้ว ถ้าตัวอื่นเนี่ยไทเลอร์มอร์ตันอ่ะผมชอบแต่เขาด้วยความที่เขาตำแหน่งมันเหมือนเล่นเหมือนกับฟาบินโญ่ไงพี่
อ่าไม่กลางรับ
แล้วพอมาฟาบินโญ่ไม่อยู่ก็มีทั้งเฮนโดมาเล่นเดี๋ยวก็มีเจนมิเนอร์มาเล่นอ่ะเดี๋ยวคนนู้นคนนี้ก็มาเล่นมันก็โอ้โหมันจะเบียดไปยังไงไหววะพี่
อืม อืม
มันเบียดไม่ไหวผมว่า
อืม
นักเตะดาวรุ่งลิเวอร์พูลที่ดีๆเนี่ยผมว่าขึ้นชุดใหญ่ลำบากเพราะด้วยความที่ทีมมีเป้าหมายที่จะ ประสบความสำเร็จ แบบเป็นแชมป์ท้าแชมป์กับซิตี้ด้วยเนี่ยผมว่าดาวรุ่งก็
อืม อืม
จะเบียดขึ้นมายาก ยากอย่างฮา
อืม
อืม
วิเหรียญก็ดีแค่ช่วงต้นซีซั่นพอข้อเท้าหักแล้วก็พอกลับมาแล้ว ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงได้รับโอกาสน้อยลงคือที่โจนได้รับโอกาสมากกว่าอาจจะเป็นในช่วงของการฝึกซ้อม
อืมอืม
ที่ดูดีกว่าของเคอร์ติสโจนด้วยนะครับมันก็
อืมอืม
อืม
เลยแบบฮาวิก็เลยดูแบบเอ้ากลายเป็นแบบกำลังแบบเหมือนจะเป็นบั้งไฟแล้วนะพี่นะบั้งไฟขึ้นมาแล้วนะแล้วตกเร็วไปหน่อยแฟวขาหักก่อนไอ้ข้อเท้าหักก่อนไงก็เลยแฟวไง
อืม อืม นี่ อ่าแล้วพี่ท็อปล่ะพี่ท็อปคาดหวังอะไรกับเกมของ
เออผมว่ายาก
แดงเดือดพรุ่งนี้
ก็ผมก็หวังว่าทั้งสองทีมจะ ไม่ว่าใครลงสนามอ่ะก็ใส่เต็มที่ให้มันเหมือนกับว่าเป็นแดงเดือดดีๆเกมหนึ่งอ่ะ แต่เรื่องการปะทะปะทะกันก็เป็นไม่ได้ก็เอาใจช่วยอย่ามีอุบัติเหตุอะไรเลยเพราะว่ามันอยู่ในเกมแรกของ
อืม อืม
pre-season ด้วยครับแล้วก็
อืม
อีกอย่างหนึ่งก็มีนักเตะหลายๆคนที่ผมอยากดูมากๆคือเมื่อวานพรุ่งนี้ของลิเวอร์พูลคือไอ้นูนเยสนี่แหละ ดาร์วินนูนเยส
อ๋อ
ผมอยากดูมากเพราะว่าผมเชื่อเลยว่าแฟนลิเวอร์พูลตอนนี้บางคนก็อาจจะได้ดูยังได้ดูน้อยไง ก็ต้อง
ผม
อืม
บอกเลยต้
อยากดูไอ้นี่พี่
องดูให้ได้ตัวนี้
ผมอยากดูไอ้คาวาโย
อ๋อแล้ว
อืม
มันเล่นฟูลแลมไปที่แล้วไอ้พาวโยเขาเห็นมากกว่า แต่สำหรับพี่นะ
ผมไม่เคยไงผมอยากเห็นอืมอืม
สำหรับพี่
ยูเนส
อืม
รอบผมพี่เรียกอ่ะ
มันปรากฏตัวตอนแชมเปี้ยนลีกอะเนาะ
ใช่ใช่เพราะแชมเปี้ยนลีก
ยูเนสอะ
อืม
อาจจะมีคนเห็นมันน้อยอยู่ผมว่า
อืม
คือมันเป็นนักเตะที่ต้องดูอ่ะถ้า
อืม
มันเป็นตัวสำคัญที่เทียบเท่ากับ ฮาแลนด์กับซิตี้ไงอย่างที่เราเคยคุยกันอ่ะ
เออ
อืมอืม
ก็คือลงทุนมากอ่ะง่าย
อืม
เพราะมันก็เก่งมันก็เก่งมันก็เก่งเหมือนกัน
ๆก็ต้องอยาก อ่าอ่า
อืม
เก่งเหมือนกันยิงได้เหมือนกันอืม
อ่าอ่า
สำหรับผมนะ ทางฝั่งลิเวอร์พูลเนี่ย ผมอยากเห็น shape นี้ข้างบนก็คือซาร่าดีอาร์ตแล้วก็นูเนส
อืมครับ
ชัดเจน
อืม
ในขณะที่ทางฝั่งของแมนยูเนี่ย
ใช่
ผมอยากดู ผมไม่ชอบให้บรูโน่เล่นตัวแหลมอะผมอยากให้เล่นเป็นมิดฟิลด์ปกติ
อืม
มิดฟิลด์ที่รู้สึกเคลื่อนที่ได้
อืม
มิดฟิลด์ตัวเซนเตอร์ใช่ไหมเซนเตอร์มิดฟิลด์เซนเตอร์ใช่ไหมอ่า
อิสระ ใช่ เป็นสามข้างบนก็ได้เป็นตัวรุกก็ได้แต่ว่าไม่มาเป็นตัวแหลมนะไม่ใช่ คือ
อืม
อืม
เป็นสามมิดฟิลด์ที่สามารถหมุนไปเรื่อยๆ แล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือ
อืม
ข้างหน้าเนี่ยผมไม่แน่ใจว่า มักซิยาลจะมีอารมณ์หรือเปล่า
<laughs>
ต้องมีสิพี่มาแล้วดิ
มันจะลมไปเหรอ
คือ ผมบอกเลยไอ้คนยืมไปนะกลับมาเนี่ยมันรู้สึก แต่ก็อาจจะมีไฟนะเทนฮากอาจจะใช้
ไอ้เทนฮากไงโค้ชใหม่ก็อาจจะได้
ก็อาจจะได้อยู่ก็ถึงบอกโอเคก็น่าจะลุ้นนะเพราะว่า
อืม แรกๆอาจจะได้
จริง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 มักซิยาลก็เป็นอีกหนึ่งนักเตะที่มีความตื่นตาตื่นใจนะผมก็ชอบ
อืม
ครับเขาเร็วนะอืม
แต่ว่าด้วยความที่ พอเป็นตีดเนี่ย ไม่ใช่คือตีดโตนนะเป็นตีดอ่ะคือตีดปุ๊บมึงจะต้องเอาเหนือต้องแบบต้องอีกแก๊สนึงต้องบิด แล้วบิดปุ๊บเนี่ยมันเลยขีดความสามารถตัวเองอ่ะ มันก็จะกลายเป็นบอลที่รู้สึกว่าไอการบอลเสียบอลแต่ละครั้งมันไม่ได้แคร์ชาวบ้านชาวช่องเขาอ่ะ
อืมอืม อืม
อันเนี้ยแล้วก็อีก
แต่เขาก็มีสถิติวิ่งน้อยไงมาเชียร์เอาอืม
หัวข้อหนึ่งครับ อีกหัวข้อหนึ่งที่อยากจะเห็นคือซานโชเนี่ย จะผ่านมาตรฐานของที่ผมตั้งไว้ไหมว่า
อืม
คุณมาเล่นแมนยูแล้วคุณสามารถทำอะไรได้มากกว่านี้ไหม
อืม
อ่า
เออ นะ ก็อ่ะแต่เดี๋ยวต้องรอดูรอดูจริงๆผมเห็นด้วยนะเพราะว่าบรูโน่เขาอ่ะเขาเป็นคนขยันไง อย่างที่พี่เตี้ยบอกถ้าเล่นตัวแหลมมากอ่ะพื้นที่มันในการใช้สอยมันอ่ะก็จะน้อยไงแล้วเวลาที่เขาลงมาช่วยกองหลังเยอะๆเนี่ยมันก็จะดู
อืม
มันจะแบบไปขึ้นไปข้างบนไม่ทันไงอย่างพี่เตี้ยบอกเขาถึงพี่เตี้ยถึงต้องการให้บรูโน่เล่นที่ มิดฟิลด์ตัวกลางเลยไม่ใช่ตัวแบบขึ้นไปข้างบนหน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ย ผมว่ามีประโยชน์มากกว่าก็ต้องดู
ก็คือเป็นถ้าบอกเป็น 4-3-3ก็คือเป็นตัวมิดฟิลด์ตัวรุก3คน2คนซึ่งเขา
อืม
อืม
ถนัดอยู่แล้วเขาเก่งเขาแทงเขาจังหวะ
ครับ
killer pass ได้ คือผมก็ให้ข้อสังเกตว่า เมื่อไหร่ก็แต่ที่ไม่มีโรนัลโดบรูโน่จะเป็นอีกคนหนึ่ง
เออจริง
ใช่สละมาก
แต่ถ้าเมื่อไหร่นะลงนะทั้งโรนัลโดทั้งป็อกบานะ
ต้องเหลือบไปต้องเหลือบไป
มันไม่ได้ทำอะไรล่ะ เฮ้ยอยู่ไหนเฮ้ยอยู่ไหน
อยู่ไหนวะ
มองหาโรไอโดอย่างเดียวเลยอืม
ไม่ส่งไม่ได้เดี๋ยวลูกพี่เคืองไงอุตส่าห์ชวนลูกพี่มาไง
อืม
เออใช่ไหมอ่ะก็ประมาณนี้นะพี่วันนี้
ก็น่าสนใจนะน่าสนใจ
วันนี้แค่
เออ
แต่ว่าอีกสิ่งหนึ่งก็เอาใจช่วยว่า
นี้ก่อน
อย่าให้ฝนตกพรุ่งนี้
อ่าใช่ใช่โอ้สำคัญ
ครับ
อันนี้สำคัญมาก
เลย
ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมากครับ
ครับ
ผมจะไปซึมซับบรรยากาศแป๊บหนึ่งแล้วผมก็จะพยายามเดี๋ยวถ้าผมทำได้นะถ้าสัญญาณโทรศัพท์ไม่มีปัญหาผมจะไลฟ์เป็นเตี้ยงง้วนนี่แหละไลฟ์ที่เพจให้ดู
เยี่ยมเลย เยี่ยมเลย เยี่ยม
ถ้าสัญญาณโทรศัพท์ได้อยู่นะ ก็จะไลฟ์ให้เห็นบรรยากาศ
แต่ถ้าผมไม่ ติดงานภารกิจที่ชลบุรีนะผมก็จะไปซึมซับบรรยากาศ
ภารกิจอืม อ่าครับขอบคุณ
ที่ไหนที่อะไรบรรยากาศอะไรก่อน
อย่าเลยอย่าเลยแหม
อ้าววันนี้ก็
บัตรอะบัตรเอามาให้ผมด้วย
โอ้โห
ไม่ใช่บัตรดูชลบุรีนัดแรกบัตรชลบุรีนัดแรกอะไรครับอะไรครับ
บัตรนี่นะ อ๋อได้ ครับขอบคุณฮะเดี๋ยวมาเจอข้างหน้า
อืม
วันนี้ก็ประมาณนี้เนาะวันนี้เอา
ครับ
วันนี้นะขอบคุณทุกข้อความ
กระตุ้นแดงเดือด ให้สนุกสนานกันนะครับก็ฝากแฟนบอลว่า
ครับ
ยังไงก็พกร่มไปนิดนึงแต่ว่าเดี๋ยวมันมีรายละเอียดเนาะไปติดตามกันด้วยนะไม่ใช่ขนกันไปใส่เป้ไปก็ไม่เข้านะ
อ่า อ่า
แม
อ่าใช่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 
ตช์อินเตอร์แบบนี้เขาตรวจแบบแล้วก็พยายามไปก่อนนิดนึงเดี๋ยวเผื่อถึงเวลาฉุกละหุกเจอตรวจกระเป๋าเข้าไม่ได้อีกดูบอลเลทอีกเอาลำบากอีกนะ
เดี๋ยวผมจะไปดูตั้งแต่ไมเคิลแจ็คสันพี่
ใช่ ไม่ใช่แจ็คสันหวัง
ไม่ใช่
เอารุ่นผมมันต้องไมเคิลแจ็คสันไง
โอ
ผมยัง้ร้องเพลงผมยังร้องเพลงพี่เขาไม่ได้เลยเนี่ย
ยใช่
อ่ะแค่นี้เนาะก็ขอบคุณสำหรับ
ครับ
ครับผม
การคุยสนุกสนานครับ
ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ดีครับ